สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ มื้อนี้อยู่กับหนุ่มอั๋นพาเลาะครับ มื้อนี้เกี่ยวข้าวแล้วครับเพิ่นสิไถปลูกมันกันหน้าครับ แต่ว่าผมสิไถปลูก หญ้าหกหกครับพี่น้องครับ หญ้าคอมมิวนิสต์ กับ ต้นสโหนจักต้นหยังแหน่ครับสโหนหิน จนท่วมรถไหมครับ หัวมัน ปลูกไว้มันเน่าครับพี่น้อง ฝนมา น้ำมาแห้งเหมือนน้ำไหลใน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 ป่ามัน ได้ใส่ด่างใส่มองในป่ามันครับ ผมก็เลยบ่ฉีดยาเอาก็เลยปล่อย พี่น้องมึงหัวมัน เสียดายครับ เอาออกบ่ทัน ไถมาแล้วก็ส่งเปลี่ยนอยู่ครับ ท่วมหลังคารถเลยครับ อันนี้เตรียมดิน ปลูก ปลูกมันนะครับ ปลูกมันกันหน้า ไถนี่เราก็สิไถกันหน้า ปลูกกันหน้าต่อครับ แต่ว่า ผมเห็น ขี้กระเดียนครับ ตัวน้อยใหญ่ น้องขี้กระเดียน ตัวซ้ำ นิ้วสี่ครับซ้ำโปมือ แสดงว่าดินอยู่นี่สิดีเติบอยู่ครับนี่ ลองมึง พี่น้องชาวเกษตรกร คนที่ชื่นชอบ และรักในการขับรถไถ L สามหกครับ หญ้ามิดถ่วมหลังคาเลยครับหญ้าเนี่ย ไถลงคือเก่าเลยครับ แบบหมดเลยครับ ท่วมหลังคาเลยครับ มิดหลังคาไปเลย โอ้พี่น้องมึงหกอะไร นี่ครับชีวิตเกษตรกรครับ วันนี้เขามาแล้วก็เป็นกำลังใจกันนะครับมาเบิ่ง ผมมาเสียวเกียนมังกรขาวบ่ลงครับจังหวะนี้ หญ้าหกครับพี่น้อง คอมมิวนิสต์ท่วมรถเลยครับ มีหัวมันอยู่แล้วแต่ว่ามันขุดบ่ได้แล้วล่ะ บ่ได้ฉีดยาบ่ได้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเอาเลยครับน้ำมันมาแห้ง ผมว่าเสียว เกล็ดมังกรขาวครับมันลงใส่ สิปลูกเกล็ดมังกรขาวในระยะ ห้าหกเดือนผมสิลองลองเบิ่งว่ามันสิหัวใหญ่บ่ ห้าเดือน ขุดขุดขายพร้อมมันงั้นนะครับ พันมันผมก็เดี๋ยวมาแต่ ขอนแก่น มาศรีสะเกษสิมาปลูกที่นี่ แต่ว่าดินครับดินดีดีครับขี้กระเดือนนี่ตัวนี้ แต่ว่าหญ้ากระจังเงินครับ เอาเลยครับ ไถได้ เทื่อละสี่รอบนะครับ สี่รอบห้ารอบก็ต้องมาเอา ดอกหญ้าออกจากหม้อน้ำครับ ความร้อนขึ้น ปึ๊ด สูงคักสูงแน่ครับ เป็นป่าไปเลย ดอกมึงถ่วมหลังคารถไถ หญ้าคอมมิวนิสต์ ตอนมันน้อยๆครับ ฉีดไกลโฟเซตนี่ตายอยู่เด้ แต่ว่าตอนมันเอาบ่ทัน บ่ได้เอาหุ่นเลยบ่ได้สนใจเลย น้ำท่วม มันก็สิปลูกมันกันหน้าครับก็เลยสิมาไถปลูก แม่นเบิดเลยครับป่าหกหกแม่นเบิดเลยนี่ ว่าสิถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง เบิ่งปลา แนวให้เบิ่งให้เบิ่งปลานะครับนี่ หกไหล เสียวหญ้าออกจากหม้อน้ำครับบัดนี้บ่มีหยังหลายนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ